บทภาวนา 15 กุมภาพันธ์ พระคำนำทาง 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 13 ถึง 16 เพราะฉะนั้นจงเตรียมตัวเตรียมใจของพวกท่านไว้ให้ดี จงรู้จักควบคุมตัวเอง จงตั้งความหวังทั้งหมดไปที่พระคุณ ซึ่งจะประทานแก่พวกท่านในเวลาที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาปรากฏ เช่นเดียวกับบุตรที่เชื่อฟัง อย่าประพฤติตามกิเลสตัณหาอันเกิดจากความโง่เขลาของพวกท่านในอดีต แต่พระองค์ผู้ทรงเรียกพวกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไร พวกท่านเองก็จงเป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น เพราะมีคำเขียนไว้แล้วว่า พวกท่านจงเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะเราเองบริสุทธิ์ ข้อคิด เปโตรเริ่มต้นจดหมายของท่านด้วยการเตือนสติผู้เชื่อให้เตรียมตัว เตรียมใจให้พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตที่แตกต่างจากโลกนี้อย่างสิ้นเชิง คำว่า คาดเอวของท่านไว้ เป็นภาพที่สื่อถึงการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางหรือการทำงานหนักในสมัยนั้น ซึ่งสำหรับเราในวันนี้ หมายถึงการเตรียมความคิดจิตใจให้มั่นคง ไม่วอกแวกไปกับสิ่งยั่วยวนต่างๆ รอบตัว หัวใจสำคัญของความบริสุทธิ์ที่เปโตรเน้นย้ำ คือการเลียนแบบพระลักษณะของพระเจ้าผู้ทรงเรียกเรา พระองค์ทรงบริสุทธิ์ เราจึงต้องบริสุทธิ์ด้วย นี่ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นคำสั่งที่เกิดจากความสัมพันธ์ของเรากับพระองค์ ความบริสุทธิ์ไม่ใช่เพียงการไม่มีบาป แต่เป็นการตั้งใจแยกตนเองออกมาเพื่อพระเจ้า เป็นการดำเนินชีวิตที่สะท้อนคุณค่าและมาตรฐานของสวรรค์บนโลกนี้ เรื่องราว ผมเคยรู้จักกับช่างปั้นหม้อคนหนึ่ง ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันคลุกคลีอยู่กับดินเหนียว มือของเขาเปรอะเปื้อนเสมอ แต่แววตาของเขามีความสุข เขาบอกผมว่า ดินที่ดีที่สุดคือดินที่ไม่มีสิ่งเจือปน ก่อนที่เขาจะเริ่มปั้น เขาจะใช้เวลาคัดกรองสิ่งสกปรก กรวด หิน หรือเศษไม้เล็กๆ ออกจากดินอย่างพิถีพิถัน เขาอธิบายว่า ถ้ามีสิ่งแปลกปลอมแม้เพียงเล็กน้อย เมื่อนำไปเข้าเตาเผาด้วยความร้อนสูง มันจะทำให้ภาชนะนั้นบิดเบี้ยว แตก หรือไม่สวยงามอย่างที่ตั้งใจไว้ ชีวิตคริสเตียนก็เช่นกัน การชำระชีวิตให้บริสุทธิ์อาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยในแต่ละวัน แต่เมื่อเราเผชิญกับความร้อนของการทดลองหรือการท้าทาย ความบริสุทธิ์ภายในนี่แหละ ที่จะทำให้เรายังคงรูปทรงที่สวยงามในสายพระเนตรพระเจ้าได้ การนำไปปฏิบัติ ความบริสุทธิ์เริ่มต้นที่ความคิด จงฝึกควบคุมความคิดของคุณในวันนี้ เมื่อมีความคิดที่ไม่ดีหรือไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเข้ามา จงปฏิเสธมันทันที และแทนที่ด้วยพระคำของพระเจ้า หรือการอธิษฐานสรรเสริญพระองค์ จงเลือกที่จะคาดเอวแห่งความคิดของคุณให้มั่นคงอยู่กับความจริงของพระเจ้า คำถามเพื่อการไตร่ตรอง มีสิ่งใดในความคิดหรือการดำเนินชีวิตของคุณในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เจือปน และไม่สะท้อนความบริสุทธิ์ของพระเจ้า การเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ มีความหมายที่เป็นรูปธรรมอย่างไรสำหรับคุณในวันนี้ คุณจะแยกตัวเองออกจากความปรารถนาเดิมๆ ที่เคยทำตามในสมัยที่ยังโง่เขลาได้อย่างไรบ้าง อธิษฐานจากใจ ข้าแต่พระเจ้าผู้บริสุทธิ์ ขอทรงโปรดชำระความคิดจิตใจของข้าพระองค์ให้สะอาดหมดจด ขอทรงประทานกำลังให้ข้าพระองค์ สามารถดำเนินชีวิตที่แยกออกมาเพื่อพระองค์ สะท้อนความบริสุทธิ์ของพระองค์ในทุกสิ่งที่ทำ ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์เป็นภาชนะที่สวยงามในพระหัตถ์ของพระองค์ เอเมน ข้อท่องจำ 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 16 เพราะมีคำเขียนไว้แล้วว่า พวกท่านจงเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะเราเองบริสุทธิ์ ส่งต่อและสร้างสาวก หาโอกาสหนุนใจเพื่อนผู้เชื่อสักคนในวันนี้ ให้เห็นความสำคัญของการรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ อาจจะแบ่งปันเรื่องราวหรือข้อคิดที่คุณได้รับ และอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันในการต่อสู้เพื่อความบริสุทธิ์